นี่คนเห็ดปิดหลังใส่ เตรียมกล่องแน่ ตอนนี้เฮากะต้มน้ำตาลก่อน ต้มน้ำตาลให้มันเปื่อยก่อนเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่แป้งนัว ใส่ขนอน้ำ จังนัว เฮาปรุงในอันต้มน้ำตาลเลยเนาะ ใส่มะเขือลงไปต้มน้ำกันเลยมะเขือกระเทียม
มีกระเทียมพอ
ต้มให้มันสุก
นะ
เฮาบ่มีน้ำมันทอดเนาะเฮาก็เลยต้มเอาเลย
บ่สูตรแบบนี้สูตรแบบว่าลดหุ่น
อ๋อสุกสิเผ็ด หลังจากที่เฮาต้มน้ำตาลแล้วเฮาก็สิมาใส่ในถั่วดิน ใส่ในถั่วดินลงไปเลย เฮาป้าให้น้ำเย็นก่อนเด้อจึงใส่ในถั่วดิน
เป็นจังซี่พ่อ
<laughs> อันนี้จังบ่
ปานนี้จังสิพ่อกินแล้วจังบ่
คนดังบ่คือชื่ออะไรแล้วก็ใส่ผักหอมลงไปเด้อแล้วก็ใส่มะนาวนํ ให้มันจี๊ดจ๊าด คนก่อน ตุ้มก็ยุดแล้วมันก็เอาลายมุมอ๋อบ่ต้องเอา
เอาแต่มือ
อ๋อจะกินอะไรอ้ายบ่ใส่ลงไปแล้วมันก็บ่ได้จี๊ดก็อีตู้
บ่บักนาว
แล้วก็สิมาซิมรสชาติ
พอแล้ว
เป็นไง
เชฟเรา กินช้อนร้อนกลาง ล้างมือ เชฟแล้ว
บ่เป็นกินร้อนช้อนกลางนะกินช้อนร้อนกลาง
มันใส่กระปูแล้วมันสิจางไง
ใส่น้ำปลาอย่างนั้นนึง ให้เกิดนะน้ำปลามันเฮ็ดให้
สำเร็จแล้ว
มันเฮ็ดให้
แล้วในเฮาก็สิมากินมาเด้อทุกคนกินผักกระปูนได้ยินอยู่บ่วะไก่จ้ะ กินได้ไหมพล
ขึ้น
พักอะไร ป้าขานั่งแต่ละคนก็หดไป
อย่าสนใจอย่าสนใจ
มักเลง
แซ่บคนเห็ด ฝีมือล้วน
โอ้ยมาได้ใช้มือ
อันนี้คนดังไทย
ใช้บุ้ง
ๆคนได้กินเด้อทางนี้ แซ่บ
เป็นเชฟได้แล้ว
เออแม่น
อยากลูกชิ้นเนี่ย
แม่นเอาลูกชิ้นมา
ตลาด
เอาลูกชิ้นมาแกงมาแซ่บเนาะ
สู้สเต็ปการกินดู โซ่แบบพัน
แบบนึงเนาะ
แบบนั้นล่ะ บ่ต้องโซ่กินโซ่อันนี้
อย่างอันเนี้ย
สลัดสลัด
ผักกระทองแคบ
แม่ว่าอยากกินข้าวไปตลาด
เอาอย่างแบบ แคบดีผักกระทอง มัก
มักได้วันกินได้
มีประโยชน์พร้อม
เผ็ด
จี๊ดจ๊าดสุด
เยอะ
ๆผักกระทอง
ของแถม
ผักของแถมหญ้าโอ้โหมีหญ้าแถม
อ้าวกินผักกินหญ้า
กินแล้วดิ
กินละ
ส่งคำว่าจะว่ากินผักกินหญ้าบ่
ที่มาของมัน
ผักมีหญ้าแถม
เอาอีกแล้วอยากเข้ากองแล้วนี่
กินกับแนมกองเลยกว่าเผ็ดคือแบบ
แย่ไม่อยาก
อืม
จ้อง
จ้อง
จ้องจนกองแตก เบิ่งน้องดี
สัญญาพักผ่อนมา สัญญาลาการบ่เนี่ย
ปิดคลิปไอ้เนี่ยเตย
อืม
เตยปิดคลิปเลย
มันก็ย่างโดนทับกันมันก็หนีแล้ว
โอเคนะทุกคนตอนนี้เรากักินอิ่มแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อบ๊ายบาย